สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนดิว อริสราโดนดราม่าโอนครึ่งแสนช่วยหมาฟาดกลับสนั่นโซเชียลกลายเป็นประเด็นดราม่าสนั่นโซเชียลหลังจากที่มีเพจดังออกมาโพสต์ตัดพ้อสิ้นหวังขอยุติเพจเดินต่อไม่ไหวพร้อมแปะบัญชีรัวๆจนชาวเน็ตสงสัยว่าเหตุใดถึงโพสต์พร้อมแปะเลขบัญชีซึ่งก็มีหลายคนใจดีโอนช่วยเหลือรัวๆและหนึ่งในนั้นที่โอนช่วยเหลือโดนด่าสนั่นโซเชียลคือว่าที่คุณแม่ดิว อริสราที่โอนไปถึง 50,000 บาทขณะเดียวกันก็มีคนออกมาแหกว่าเงินที่หลายคนโอนช่วยอาจไม่ได้ถึงน้องหมาจริงๆเพราะเขาอาจจะนำเงินส่วนนี้ไปใช้ในชีวิตส่วนตัวซึ่งทำให้แฮชแท็กหมามะเร็งติดเทรนด์อย่างรวดเร็วล่าสุดดิว อริสราได้ออกมาแจ้งว่าเอาเป็นว่าดิวไม่รู้ว่าเรื่องจริงเท็จยังไงเพราะไม่ได้ตรวจสอบและคงไม่ตรวจสอบแต่เราตั้งใจทำบุญด้วยจิตสะอาดไม่ได้คิดอะไรหวังผลอะไรอยากช่วยเชื่อว่าจิตกุศลที่ได้ทำไปก็ส่งผลให้ตัวเรานั่นแหละแต่ถ้าสุดท้ายเรื่องราวเลวร้ายจริงๆตามกระแสที่พี่ๆเพื่อนๆเตือนบอกตรงนี้เลยว่าคงไม่เอาเรื่องไม่จัดการอะไรแต่เชื่อว่าใครทำอะไรได้แบบนั้นนะยิ่งเรื่องนี้ใครทำอะไรได้แบบนั้นจริงๆเวรกรรมมีจริงเด้อและตามเร็วด้วยขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงส่วนตัวดิวถ้ากลั่นกรองไม่ดีด้วยตัวเองก็ไม่ซีเรียสเพราะณวินาทีแรกเราอยากช่วยจริงๆส่วนถ้าการแชร์ของดิวทำให้ใครหลายคนทำตามช่วยตามอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพราะความตั้งใจเราเป้าหมายเดียวกันส่วนท้ายสุดถ้าไม่ถึงน้องๆหมาจรดิวต้องขอโทษที่เป็นกระบอกเสียงที่ไม่ได้ตรวจสอบอย่างดีแต่เวรกรรมมีจริงค่ะเชื่อแบบนั้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ